ตอนนี้ผมอยู่ที่พระที่นั่งไกรสรสิงหราชหรือพระที่นั่งเย็นนะครับ อ่า ตรงนู้นน่าจะเป็นอาคาร ทิมดาบนะหรือไม่ก็โรง อะไรสักอย่าง นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นหอพักของรัชกาลที่ เอ้ยของสมเด็จพระนารายณ์นะฮะ ในสมัยนั้น นะครับ นี่ฮะ นี่ น่าจะเป็นหอพักหรือไม่ก็ห้องส่งนะครับ เนี่ยพระที่นั่งไกรสรสิงหราชหรือพระที่นั่งเย็นหรือว่าตำหนักทะเลชุบศรนะ ตามที่เขาเรียกกันนะผมก็ นี่ครับอ้างอิงจากข้อมูลส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นกำแพงเชื่อมนะครับ ระหว่างเขตพระราชฐาน อันนู้นจะเป็นเกยช้างนะครับผม เกยช้างของสมเด็จพระนารายณ์ มีเอสอิสลักชื่อกรมศิลป์ด้วย นี่แล้วก็มีแนวหินตรงนู้นนะครับ น่าจะเป็นแนวอาณาเขต ของสมัยนั้น นี่นี่ ขึ้นมาบนพระที่นั่งแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนท้องพระโรงหลังนะครับ ตรงนี้ส่วนท้องพระโรงหลัง ฮะ แล้วขึ้นไปอีก โห ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนห้องพระบรรทม ถ้าเดานะ เดาเดาย้ำว่าเดานะครับ นี่จะเป็นท้องพระโรงกลาง พาไปดูฝั่งนู้นกัน นะครับผมแป๊บนึง ใส่ไวเลสกัน นี่นี่นี่ นี่จะไปดูท้องพระโรงหน้ากันนะครับ ค่าธรรมเนียมเข้าชมก็เพียงสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ หรือเขาเรียกว่าค่าบูรณะซ่อมแซมนะครับ ในการเข้าแต่ละปีนะครับ อันนี้จะเป็นแนวหินเป็นแนวเขตพระราชฐานนะครับ ยิ่งเขตพระราชฐานไกลออกไปนู่นนะครับ แต่ตอนหลังเขาปรับปรุงใหม่ ครับใส่หูฟังดีๆตรงนู้นก็จะเป็น แนวกำแพงนะครับ แนวกำแพงของพระตำหนักทะเลชุบศรครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่ อ่ะนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ตรงนู้นเป็นทานน้ำนะ เท่าที่ผมดูในแปลนอ่ะนี่มุมนี้สวย อ่าเดินไปดูก็ได้ เพื่อท่านผู้ชมเพื่อคลิป นะฮะ ตรงนู้นน่าจะเป็นบ่อพักน้ำ นะฮะไกลๆนู่น เพราะฐานพวกนี้เป็นหินนะ นี่ นะฮะ โอเคครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ของพระตำหนักทะเลชุบศร เดี๋ยวเรายิ่งยาวไปที่ จังหวัดอะไรแล้วเราจะไปเฉลยอีกทีครับ ขอบคุณมากครับลุง ค่าเข้าชมถ้าถ้ามานี่กี่บาทนะฮะ
แล้วว่าไง ฮะ
ค่าเข้าชม
สิบบาท
คนละสิบบาท
คนไทยนะ
คนไทยต่างต่างชาติเท่าไหร่
ต่างชาติห้าสิบบาท
ต่างชาติห้าสิบบาทโอเคครับถ้าใครอยากจะมาชมหรือมาอะไรก็ เข้ามาได้นะครับจะมีซอยเขียนอยู่ ครับค่าเข้าชมก็ไม่แพงครับคนไทยสิบบาทต่างชาติห้าสิบนะครับ ส่วนถ้าแล้วถ้าเด็กเล็กอะครับ
เด็กเล็กเด็กนักเรียนนี่ไม่เก็บครับ
อ๋อครับผม
ไม่เก็บพระ
อ๋อครับ
พระเณรนี่ไม่เก็บครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมมาชมใหม่ฮะวันหลังขอบคุณครับลุง
ขอบคุณ ขอบคุณครับ